สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้ง Xicsenz นะครับผม และวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลง mod skin RoV กันนะครับผม นะซึ่งผมไม่ได้ทำมานานมากๆนะครับผม แล้วที่กลับมาทำเนี่ยเพราะว่า ROV เนี่ยมันเอ่อไป collab กับ Bleach เทพมรณะครับผมซึ่งเป็นอนิเมะที่ผมชอบในระดับหนึ่งเลยนะผมแต่ก่อนผมดูผมผมผมดู จะบอกว่าติดก็ได้ครับผมคือดูนะผมนั่งดูทั้งวันเลย <laughs> ครับผมนะผมก็เลยเออไหนๆมันก็ไอ้นี่แล้วก็เลยเออเดี๋ยวกลับมาทำให้ดีกว่าครับผมสำหรับใครที่อยากเล่น skin อิจิโกะนะ อ๋อลืมไปครับผมก่อนหน้านั้น จะบอกว่าการลง mod skin ไม่โดนแบนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะว่า ถ้าเปรียบเป็นสำนวนก็คือมันหลอกตัวเองอะเข้าใจปะ มันเป็นการที่ว่า เราเห็นแต่คนเดียวเราเห็นคนเดียวครับผมส่วนคนอื่นไม่เห็นนะ ประมาณนั้นนะผมนะตัวเกมก็ตรวจจับไม่เจอเพราะเราเป็นคนที่เห็นคนเดียวครับผมเพราะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะ โดนแบนนะผมนะส่วน ทรัพยากรแนะนำให้โหลดหนึ่งร้อยไปเลยครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องค้างเรื่องติดเรื่องเอ่อ ต่างๆนานาครับผมนะโหลดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสอนลง mod skin กันเลยครับผมนะ แอปที่คุณต้องมีก็คือ ES File Explorer ครับผม อีกอันนึงก็คือตัวเกมของ ROV ครับผมนะ กดเข้า ES File ไปก่อน ถ้าขึ้นโฆษณากดข้ามได้เลยครับ ส่วน ES File Explorer เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะผมไปหาโหลดกันได้ ลิงก์ mod ก็จะทิ้งไว้ใต้ description เหมือนกันนะผม ไปหาโหลดกันได้เหมือนกันนะ อันแรกเป็น internal storage กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาหาไฟล์ mod ที่คุณดาวน์โหลดมานะ ของคุณก็น่าจะอยู่ในดาวน์โหลดนั่นแหละเพราะคุณโหลดมา ของผมอยู่ใน mod นะครับผม เดี๋ยวเราลบไป โอเค หลังจากนั้นคุณจะเจอ mod skin by Ichigo เอ่อ <laughs> mod skin Ichigo by Xicsenz นะผม กดสามจุดแล้วก็แตกไฟล์ไปเลยครับผม กดตกลงเลย ใครไม่ทันก็กดเอ่อกดหยุด วิดีโอเอานะครับผม ส่วนนี้คือรหัสผ่านนะ จะดูใต้ description หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะผม อ่ะ ครับผม แล้วก็ตกลงเลย ร้อยเมกเองนะครับผม นิดเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่า เสร็จละ ทีนี้คุณกดเข้าไปตรง เนี่ยครับผม ไฟล์ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย กดเข้าไปเลย ไปเลย จนถึงหนึ่งจุดสี่ศูนย์จุดหนึ่งครับผม กดค้างไว้ กดตัด ปัดไปทางขวาทีนึงครับผม แล้วกด internal storage ครับ Android data เดี๋ยวเรามาหา com dot garena game kth ครับผม กดเข้าไปเลย แล้วก็ไฟล์ครับผม แล้วกดคำว่า resource นี่ แล้วเจอ หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ศูนย์จุดหนึ่ง ครับผม แล้วกดวางไปเลย นำไปใช้ทั้งหมด แล้วกดเขียนทับไปเลยผม แล้วมันจะกำลังย้ายผมนะเห็นไหมย้ายไฟล์เสร็จละเสร็จสิ้น เพียงแค่เท่านี้คุณก็สามารถเข้าเกมได้ตามปกติแล้วนะครับผมนะ ส่วนรีวิว skin ผมน่าจะทำไว้หน้าตอนเริ่มคลิปแล้วครับผม เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้แล้วครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมให้เพื่อนๆมาโหลดเล่นกันนะผมสำหรับคนที่ว่าไม่มีงบจะเติมเกมนะครับผม จะได้เอาไปเล่นกันแบบว่าก็ก็ผมก็เคยเป็นนะคือไม่มีตังค์เติมเกมเลยก็อยากเล่น skin นี้ skin นู้นแต่ว่า ก็คนมันไม่มีตังค์เข้าใจไหมนะ <laughs> ครับผมนะก็เลยเออหาวิธีที่ว่าไอ้นี่ในเมื่อผมทำได้ผมก็อยากจะมาแชร์ ให้ทุกคนเนี่ยได้เอาไปโหลดเอาไปเล่นกันนะผมนะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ